สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ชั้นปีที่หนึ่ง รุ่นที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปด นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามยิงปืนทางยุทธวิธี เขาป่าทวาร พื้นที่การฝึกศูนย์การทหารราบ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ชั้นปีที่หนึ่ง รุ่นที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวม สองร้อยยี่สิบห้านายโดยเป็นการนำความรู้จากการศึกษาวิชาการฝึกอาวุธประจำกายมาฝึกฝนเพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนนายร้อยปรับพื้นฐานทางทหาร และมีความรู้ความสามารถทางด้านการทหาร ซึ่งมีการฝึกศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยทำการฝึกทบทวนอาวุธศึกษา การถอดประกอบ การแก้ไขเหตุติดขัด ท่ายิง การเล็ง การบังคับลมหายใจ การใช้อาวุธปืนชนิดต่างๆ เช่น ปืนพก ปืนเล็กยาว และปืนเล็กกล รวม เก้า ประเภทในการฝึกอาวุธประจำกาย การฝึกบุคคลทำการรบ และการฝึกยุทธวิธีขั้นพื้นฐาน อาทิ การปฏิบัติการเคลื่อนที่เข้าปะทะ การเข้าตีเร่งด่วนของทหารราบระดับหมู่ หมวดปืนเล็ก ในกรอบของกองร้อย นอกจากนี้ นักเรียนนายร้อยยังได้เข้ารับการฝึกประเภทต่างๆ ได้แก่การฝึกป้องกันเคมีชีวรังสี นิวเคลียร์ และการฝึกสุขศาสตร์ทหาร ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า การฝึกป้อมสนาม เครื่องกีดขวาง และการพรางวัตถุระเบิด และการทำลาย ที่กรมการทหารช่างจังหวัดราชบุรี การฝึกบุคคลทำการรบ และยุทธวิธีขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการฝึกการติดต่อสื่อสารเบื้องต้น ที่กรมทหารสื่อสารที่หนึ่ง จังหวัดสมุทรสาครโดยทำการฝึกตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง รวมระยะเวลาการฝึกทั้งสิ้น สี่สิบ วัน เพื่อให้นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งมีความรู้ความชำนาญมากยิ่งขึ้นจากการปฏิบัติจริงในภาคสนามฝึก อีกทั้งเป็นการเพิ่มทักษะพื้นฐานการรบเป็นบุคคล และให้มีความพร้อมในการเป็นผู้บังคับหน่วย มีความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ในระดับบุคคล หัวหน้าชุดยิง และทำหน้าที่เป็นครูฝึกได้ในอนาคต
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบรางวัลเทพทองแก่ผู้แทนองค์กรดีเด่นและบุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองแก่ผู้แทนองค์กรดีเด่นและบุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมกับมอบรางวัลและโล่เกียรติยศแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและให้การสนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองณศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวัง ซึ่งสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า เพื่อประกาศเกียรติคุณและสร้างเสริมความภาคภูมิใจแก่องค์กรและบุคคลในแวดวงวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ที่มีความสำนึกในการจัดรายการใช้และพูดภาษาไทยได้ถูกต้องทั้งสนับสนุนการผลิตรายการต่างๆให้มีมาตรฐานทัดเทียมนานาประเทศส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมตลอดจนเผยแพร่ข่าวสารที่ตระหนักถึงความมั่นคงของสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่ปัจจุบันสื่อวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์มีบทบาทสำคัญที่เกี่ยวข้องกับงานหลายด้านอันจะส่งผลดีผลเสียต่อสังคมได้หากปราศจากความรับผิดชอบและไม่คำนึงถึงจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการมอบรางวัลให้กับสื่อออนไลน์ซึ่งเข้ามามีบทบาททำให้สังคมมีความตระหนักรู้และสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมรวมทั้งมีองค์กรดีเด่นบุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงได้รับรางวัลเทพทองรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า รางวัลและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและให้การสนับสนุนการจัดงานรับรางวัลและโล่เกียรติยศจำนวน เก้า คน
ผู้แทนหน่วยงานและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมีคณะบุคคลจากภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วอาทิผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครผู้บริหารและพนักงานธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยบริษัท เอ็ม Happy Media จำกัดโดยนางสาวพีชยาวัฒนามนตรี คณาจารย์และนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้บริหารแพทย์ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตลอดจนผู้บริหารข้าราชการและลูกจ้างประจำในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หลังจากสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับที่สามว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศมีพระอาการโดยรวมดีขึ้นโดยลำดับทรงรู้พระองค์ดีขึ้นทรงเคลื่อนไหวพระวรกายได้มากขึ้นคณะแพทย์ได้กราบทูลให้เสด็จออกจากห้อง ไอ ซี ยู ไปประทับณห้องประทับส่วนพระองค์เพื่อถวายการฟื้นฟูพระวรกายต่อไปซึ่งตลอดทั้งวันในวันนี้มีผู้บริหารและพนักงานธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครผู้บริหารเจ้าหน้าที่และนักศึกษาสถาบันการสร้างชาติข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายจังหวัดนนทบุรีบริษัท เอ็ม Happy Media จำกัดผู้บริหารข้าราชการและลูกจ้างประจำในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามคณะยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ